สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาแล้วค่ะมาแล้วยายหน่อยสำราญย่านผัวมาแล้วค่ะ ยายหน่อยสำราญย่านผัวหรือว่าผัวย่านคนเดียวกันนะคะมาแล้วค่ะมาแล้วมารายงานตัวเช้าๆที่บ่อปลาค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะทุกคนค่ะทีมงานของเราสูบปลาบ่อนี้เป็นบ่อที่หนึ่งร้อยสิบแล้วค่ะทุกคนหนึ่งร้อยสิบแล้วนะ <laughs> มาตั้งแต่เมื่อวานค่ะตอนเที่ยงๆนะคะเมื่อวานเที่ยงๆที่ที่เราทำให้ดูทำคลิปให้ดูคือมา อ่าดึงผักขึ้นจากบ่อก็ได้ไม่เยอะค่ะเพราะว่าเรามาเที่ยงมาบ่ายเนาะดึงผักขึ้นจากบ่อก็ได้นิดนึงค่ะเพราะว่าบ่อใหญ่ แล้วเหนื่อยด้วยก็เลยอ่ะ แค่ไหนก็แค่นั้นค่ะเราดึงผักได้นิดเดียวนะ เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาน้ำแห้งเราก็เลยต้องเปิดสารค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะคำว่าเปิดสารของเราเนี่ยกำลังทำอยู่เนี่ยแหละค่ะ นี่คือลักษณะอาการของการเปิดสารค่ะทุกคน การเปิดสารก็คือการดึงผักแล้วก็หาปลานี่ค่ะเรียกว่าเปิดสารเนาะ <laughs> พวกพวกคนตมสูบปลาเนี่ยจะจะเรียกว่าเปิดสารนะคะคือ ดึงผ้าดึงดึงดึงผักขึ้นไม่หมดก็ ก็ดึงตอนที่เราหาปลากันเลยค่ะอย่างนั้นนะคะก็เรียกว่าดึงเปิดสารไง <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยเราเอาเอาหญ้าขึ้นหมดใช่ไหมมันก็โอเคแต่ถ้าอย่างนั้นเอาขึ้นยังไม่หมดยังไม่ได้เอาขึ้นก็ต้องเปิดสารค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะกำลังทำงานกันค่ะทุกคนค่ะ เช้าเช้าที่บ่อปลาเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ คลิปของยายหน่อยสำราญก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะทุกคนค่ะเอ่อ เอาแต่ชีวิตจริงเรานี่แหละมาทำให้เพื่อนดู <laughs> คืองานของเราตอนนี้เรากำลังกำลังทำงานอยู่เนาะ เราสูบ เรามาตั้งแต่เที่ยงนะคะเมื่อวานเนี่ยเที่ยงวานวันนี้เมื่อวานนะคะบ่อปลาเนี่ยเราก็มาดึงผักดึงหญ้าตอนเย็นค่ะ หกโมงเย็นเราก็ติดเครื่องสูบปลาสูบน้ำเนาะ ตอนเช้ามาหกโมงเช้าน้ำก็แห้งค่ะทุกคนค่ะ ตอนเช้ามาน้ำก็แห้งเราก็เริ่มทำงานค่ะตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะอยู่บ้านละทายค่ะอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกคนค่ะ ทีมงานของเรามีไม่เยอะค่ะแต่คุณภาพค่ะ <laughs> น้อยมีน้อยแต่เยอะ <laughs> น้อยแต่เยอะนะ <laughs> เยอะด้วยคุณภาพค่ะทุกคนค่ะ <laughs> น้อยแต่เยอะค่ะ นี่แหละค่ะกำลังทำงานกันอยู่ โอ้ยทำไมเจ้าไม่เอาไปล้างบ่อใหญ่โน่นมันไม่ขี้ตมไม่ใช่บ่อ ไม่ล้างบ่อใหญ่นู่นจ้อย น้ำขี้ตมนั่นน่ะ <laughs> กำลังล้างปลาอยู่ <laughs> มันก็หลอนอยู่นะ มันไม่มีอะไรไปตันหัวกะโหลกมันก็หลอนอยู่ ถ้าคนไม่ไปกวนนะ <laughs> โอเคค่ะนี่ค่ะกำลังล้างปลาค่ะ ก็เอาจะไปส่งนู่นแหละนู่นที่คัดปลาของเรานู่นแหละงานประจำตำแหน่งยายหน่อยนั่งอยู่นู่นแหละต้องคัดปลาอยู่นู่นแหละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> อ่ามาแล้วนำปลามาแล้ว ทีมงานคุณภาพของเราค่ะนำปลามาแล้ว นำปลามาแล้วค่ะนำปลามาแล้วมาแล้ว เราก็จะไปคัดปลานะคะทุกคน มาแล้วงานของเรามาแล้ว คนหาก็หาไปนะคะ โอ้ก่อนเที่ยงจะเสร็จไหมนี่พี่ ก่อนเที่ยงน่าจะเสร็จนะ ไม่ไม่ถึงเที่ยงหรอกเนาะ เสร็จไวอยู่หรอกนะทีมงานคุณภาพค่ะเสร็จไวอยู่หรอก <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วไปทำงานของเราแล้ว ยายหน่อยจะไปคัดปลาแล้ว นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ คือเราอาจจะไม่มีสาระความรู้อะไรให้เพื่อนๆนะ เวลาเราทำคลิปเพราะว่าเราก็ทำ <laughs> ทำแต่เรื่องจริงของเรานี่แหละค่ะ ชีวิตของเรานี่แหละ มาแล้วมาแล้วงานของเรามาแล้วหน้าที่ของยายหน่อยก็คือคัดปลาค่ะ มาแล้ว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  โอ้มีปลาไหลด้วย ทุกคนมีปลาไหลด้วย อ้ยอมาแล้วค่ะงานของเรามาแล้ว ปลาไหลด้วยนะ ถ้าบ่อรกมันก็จะมีปลาไหลนะ เนี่ยค่ะมาแล้วงานของเรา นี่แหละคืองานของยายหน่อยค่ะทุกคนค่ะ เอาละเอาละมีปลาไหลด้วยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆค่ะทุกคนเพราะว่าบ่อรกจะมีปลาตัวโตตัวใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะ งานของเรา เพื่อนๆค่ะยายหน่อยจะทำงานก่อนนะ ขออนุญาตลงคลิปค่ะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวสายๆค่อยอัปเดตกันค่ะทุกคน สายๆเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากค่ะ